อันนะครับ ส่งมอบงานครับผม ชุดปั๊มโซลาร์เซลล์ครับผม ซัมเมิด 600 วัตต์ 1 นิ้ว 2 นะครับ นี่ ใส่กับชุดแท็งก์น้ำใช้ในครัวเรือนนะครับ ลูกค้าเอาแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลังคาเลยนะ นี่ สูงอยู่ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ นะ ก็ใครที่อยากได้ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับผม ไปใช้ในครัวเรือนนี่ก็สามารถสั่งได้ครับผม สั่งได้นะ นี่ น้ำออกอยู่นิ้ว 2 นะครับ 1.25 ครับ หย่อนลงไปประมาณ 8 ท่อนนะ 8 ท่อน เป็นปั๊มของไฮโดรโลนะครับ นี่
มันขึ้นประมาณเท่าไหร่
765 โวลต์ 600 วัตต์ รับประกัน 1 ปีครับ น้ำไหลอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับผม ใครสนใจ โทรมาครับผม 0808432910 ครับ สวัสดีครับ